เอาจุ๊บไปเย็นก่อนจุ๊บเร็วลุกลุกลุก
นี่แหละเราขวาง
หันหน้ามา เออ อ่ะ
อันนี้ happy birthday กัน
มาละ เป๊ะลูกเอมาละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดดังๆหน่อยดิ
เดี๋ยวเรา
มันเป็น story มันเป็น story
อันนี้ลูก
อ่ะมีใครห้องไอ้ก็อ่ะช่วยกันร้องหน่อยดิไปเปิดใหม่ไป
จะถ่าย
ไปเปิดใหม่แล้ว
ฮะ ไม่เปิดได้มิด ได้ได้ได้
ไอ้มินไปเริ่มใหม่แล้วก็เปิดดังหน่อยกะ
เดี๋ยวค่อยเก็บดิเดี๋ยวค่อยเก็บดิ
เขาดิเอามา
เออ ช่วยกันร้องหน่อยดิเร็ว
เปิดใหม่แล้ว
ไปเร็วๆอ่ะจุ๊บมานี่จุ๊บมานี่
ปืนใหม่ ไอ้กลัวได้ปืนใหม่นะ
มากันดิ
นิ้วนิ้วถ่ายให้กูหน่อยดิ story อ่ะ
สวยไหม
อ่ะนิ้วทิวถ่าย story หน่อยนิ้ว ไป
มันเสื้อตรงนั้นให้กูถ่ายทำไมอะทำไมไม่ขยับมาข้างนอกเนี่ย
ไปวาเจ้าเนี่ย
อ่ะเป่าเค้กลูก
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Birthday Happy
Happy birthday
Happy birthday
Day to you
เย
เย้้
เป่าเป่ากันเป่ากันแล้วเป่าแล้ว
เป่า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  เป่าหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เป่าเป่าเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกเออเป่าอีกเป่า
เป่าเป่าเป่าอีก เป่าอีก
มาแล้วมาแล้ว
เป่าแล้วเป่าอีก
มาแหมลูก
เป่าอีก
เป่าอีก
เออเป่าอีกเป่าอีก
อีก เย
เอ้
้
ยเก่ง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 ไป
ทำไมมันมัวกูไม่เข้าใจ
ไปไปเปิดไฟก่อนไป
ฮะ
To you
ฮะอยู่นี่ ฮะ
พี่กูได้แค่เนี้ยดูก่อน
เอ๊ะนิ้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
กูบอก ก็กล้องมันกูไม่รู้
ก็มึงไม่ดูอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาเอาส่งให้เนี่ย
เออ มันจะสวยเหรอ มันไม่สวยอะ
สวยสวยอยู่
ไม่เวลาส่งให้อ่ะ ส่งไลน์เนอะกูมีไลน์อยู่แล้ว
ตรงใน
ค่อยถ่ายใหม่ก็ได้ ถ่ายกับอีจุ๊บใหม่อ่ะ
ไม่ขายแล้ว จุ๊บกินไหมจุ๊บจะกินไหม ไป ซื้อแปลถ้วยมาไปเดี๋ยวป้าตักให้ไป
เดี๋ยวรถไปนั่นน่ะเดี๋ยวหาเจอนะนั่นน่ะ
เออ
แม่เดียวยังเป็นข้านี่แล้วเนี่ย
ของน้องของน้อง
ของนอกของนอก
ไปเอเลย
เอาตังค์ให้ดีกว่า
ไปไปเอเลย
หนูยังเมียวล้างถ้วยแบบลูก
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนให้พี่
เมียวล้างถ้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวลูกก่อน
ของขวัญ
ของควันว่ะ เอาไปเอาไปให้ป้าเอไปเอาไปให้ป้าป้าไป
วันนี้มันหมวยได้ไหมเนี่ยข้าลูกเล่ายังไงลูกเล่ายังไงลูก
เดี๋ยวนะขอบคุณค่าเลยนะ นะ
ขี้มูกมาสิ
กระเป๋าไหนกระเป๋าจุ๊บมีไหนกระเป๋ามีไหนกระเป๋าลุงมีไหน กระเป๋านี่
จุ๊บไปไหน
กระเป๋า
เอามา
กระเป๋า
มาสิขี้มูกมาจุ๊บมา จุ๊บ จุ๊บมาเช็คขี้มูกมา
ไม่ได้ถ่าย story เลยอะ
จิ้มมูกกันลูกจิ้มมูกก่อนจมูกจมูกจะคว่ำละขนมเค้กมันจะคว่ำละเอาไป
มาเช็คขี้มูกก่อนเดี๋ยวไม่สวยละ โอ้ อะไรเนี่ยเอาไปให้นี่นี่นี่ไปให้แม่ไปอ่ะ
ก็แม่มันบอกว่า
กินนะกินนะ
มันจะบอกว่า ไว้ใจคนนี้มาก
มาไปเอาสตรอเบอรี่มาไป
ไปให้ป้าเอกอะไปให้ป้าเอกกับป้าหมวยได้ปะ
เอาไป
ไปเอาถ้วยมาอีก
ก่อนไป จุ๊บก่อน บางมวยเขาคือ
Happy birthday to
จุ๊บเอาถ้วยมาใส่ ป้าป้า
เอามาใส่ให้ป้าป้าถ้วยมีไหนหมด
you
มากินนี่มา เอาไปให้ป้าเหมยพอมาบู
หาจอดเลยวะน่ะ
หมาวิ่งไปแล้ว พี่นัทไม่ดูหมาเลย
หาจอดก็หากันอีกนะเนาะ
มาชิขี้มูกหน่อยจุ๊บ
จ้างนะดีดียิบดียิบดี
เอาไปขังไว้ในห้อง เอามากินอะไรกินอะไร
เออเก่งเก่งเก่ง
ออกมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวล้มแม่ก่อนล้มแม่พีก่อน
เอาไปให้วินไหม
เอาจ้อนก่อนเอาจ้อนก่อน เดี๋ยวมันไม่มีจ้อนยังไม่กิน โอ้ย
อ๋อ
เอา
เดี๋ยวก่อน
มาเฮกันนะว่าเรามาเฮกันเนาะ
เขาเดี๋ยวตีหัวกันเนาะ
นั่งนั่งนั่งกินด้วยกัน
เอาช้อนสิลูก
พอแล้วแล้วพี่เออันเดียวพอแล้ว
โอ้เดี๋ยวพอแล้ว
แล้วหมาปล่อยนั่นแน่วะ
เอาเอง
หูก่อนเลยหูพี่นัทด้วยลูก
ไม่เหมย โอ้ พอแล้วเอาเอาแน่ ดูหน่อยเอาแน่เอาแน่
ปากของคู่กันละ
ทำไมตัดสินใจยากขนาดนั้น
สวยนะ
ใช่
มันออกแดงๆอ่ะ
สวยนะสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยมากินแล้วเฮ้ยอย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อะไร
เที่ยวนะสีเขียวอ่ะ
โอ้ ย
ระวังทิ่มตานะ
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันนะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่ลูกไปเอาใหม่ไป
นี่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 วีอ่านี่ให้อ่านหนึ่งเนี่ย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 
โอ้นี่นี่เออน่ะ
วันนี้เอาใหม่นี่อันใหม่นี่
ขวดนั่นน่ะ โอ้นี่
อ่ามาเอาไปเยอะตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะ
โอ้ย อันนี้มันเป็นส่วน
โอ้ มันไปหักเหรอ
บอกไม่ได้อ่ะ เออนั่นน่ะอันไหน
ตัวเรามาหา
รอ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 
ว่าละ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เงียบ
ปิดได้แล้วทีวีนะว่า
เงียบ โอ้ย
เอ๊ะผมปากค่ะ
กินนะกินนะ
ใช่ไหม โอ้ของช่วยสวยกว่า
โอ้
ไปอยู่ในรถ
อ่ะเปีย
กินเลยกินนี่
นี่วี
ลูกกระโปรงอ่ะกระโปรงอะเค้
อยู่ในรถ